ซอยใบหูดตำใส่พริกแห้งใส่กระเทียม
อืมแม่น ถุงปุอยู่นี่บนของหวานเด้อพี่น้องเอาท้องมันจังบ่อยากอายคนนี่เนี่ยฮึ
อ่ะเฮ็ดชิ้นใหญ่ๆเลยเด้อเพิ่นรุ่นนี่เครื่องเทศใส่หมดเลยเด้อนี่
นั่นล่ะจังจะได้กิน
นี่ตัวเจียงปรุงเจียงแตงลงแล้วบ่ทันคนเลยเอามาคนอยู่กับอันเตาไฟเลยปวดบัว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 อยู่พี่น้องเอ้ยบัดนี้ ปวดบวงบวงแล้วบัดนี้
สมโคขุนมานะเพิ่นว่า ไอ้ห่วยๆพี่น้องเอ้ย โอ้หอมผักอยู่ไทย
สามตอนนี่ข่อยว่ามัน
สวัสดีครับสวัสดีตอนช่วงค่ำข้อแรงครับพี่น้อง แดดโลบลมตกค่ำลงมา เสียงกบเสียงเขียดน้อยห้องเสียงเขียด จาเนียเขียด มืนเนประมาณนี้ห้องก็แยกก็แยกอยู่ ไปรุ่นเลยผ้าผีผ้าน้องฟังเสียงเขียดตอนช่วงข้อแรง เสียงห้องจอจอตีนี่มือนไกลเด้อพี่น้อง แรกนี่ไปรุ่นที่จะ ไต่ไฟ หล่อแมง ไต่ไฟหล่อแมงพวกจีซอดนะครับเสียง เดี๋ยวไปรุ่นเปิดไฟเข้ากัน ประมาณ ครับมีอยู่สามหลอดสี่หลอด หงแน่บุหงแน่ปั๊บไปอยู่พ่อกันครับ นี่ก็มี อุปกรณ์ตั้งของมอเคมีอยู่ ไปบ้านพ่อน้อยเหมือนนั้นบัดลืมว่าสิโอน พายางดำทีเล่าอันเฮ็ดอันบ่อปลาที่เหลืออยู่หั่นว่าจะไม่เรียกเม็ดสิเป็นขว้าง ขุดลงต้องลองไว้นี่ซั่นเด้ พอดีที่ซ่อนมาบ่ต้องมันอีกยากก็ว่ามันบืนตกปั๊บตกปั๊บหรือซั่นนี่คือว่าน่ะมาแล้ว ปกแป๊กปกแป๊กกัน เอฟ ซี ก็ผู้เพิ่นบ่ได้เบิ่งทางอันทางเพจเพิ่นก็บ่ เห็นเนาะเพิ่นบ่ได้เบิ่งเพิ่นผู้เฒ่าผู้แก่บางเทื่อบ่รู้จักทางเพจ ว่าพี่รุ่นคือบ่ไต่แมงนี่เนาะว่าซั่น ก็เลย ไต่ลองเบิ่ง ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่ง เดี๋ยวเฮ็ดไฟหลอดนี่กันนี่ มันเป็นคือบ่ติดบุญนี่ สูงนี้สูงไหลได้เพิ่นนี่ก็ได้ ฮะบ่ติดสองหลอดนี่ก็สิปานใด ประมาณอยู่ สองทุ่มครึ่งครับ สองทุ่มครึ่งก็ถือว่าปอกปอกแปลกๆอยู่เด้กำลังมานี่ บินมาอยู่ที่ซ่อน มาหอดแมงกิเตา แมงกิเตาก็มี เริ่มปอกปอกปอกแปลกมาอยู่เรื่อยอยู่นี่ เริ่มมาเรื่อยๆ ใส่ถ้วยใส่คันไว้ บินมาปอกแป๊กปอกแป๊กปอกแป๊ก คอยที่ได้ยินเสียงก็ดิคอยทยอยทยอยมาเรื่อยๆแหละนี่ เอฟซีมันว่าไต่เบิ่งนี่นะพี่รุ่นมันสิมีบ่ คิดว่าสิพ่อได้ขัวอยู่แล้วครับไต่สุรอบสุเที่ยวก็ ยังพ่อได้อยู่ได้กินอยู่ ถือว่าหลายกระมังเติบอยู่ อันนี้มันงวดธนูบ่แม่นอยู่ งวดธนูหมู่ ย้อนต้นเผาต้นตาลเฮานี่แม่นี่ ไปรุ่นตัวงวดธนูล่ะเอ้าพุ่นละมื้ออื่นเช้าครับ จังจะมายามน้ำกัน ว่าสิได้หลายเติบบ่ คือเที่ยกำลังเที่ยก็ได้อยู่ที่ที่ ประมาณ เป็นโลหรือว่าเครื่องโลนี่แหละครับ พ่อได้อยู่ได้กินพ่อได้ฝากพี่ตอนน้อง เอามื้อสอบพอกันอีกทีนึงครับ สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าครับ สวัสดีพี่น้องบ้านเฮา ผู้ที่กำลังจิตื่นผู้ตื่นแล้วหรือว่าผู้กำลังจิตื่น หรือพี่น้องผู้มันขับรถครับ เรืออยู่ก็ดี สวัสดีเด้อครับ ยามแม่งตอนเช้าครับ ว่าสิหมานบ่หมานเนาะนี่เนาะ วัยรุ่นผ้าพี่พ่อน้องหมู่บ้านก็ไต่ กลับเมียไปก็มีเนี่ย ไปเบิ่งรอบเช้านี่ ว่า สิหมานส่ำใด หน่อยหลายส่ำใดเนาะ เดี๋ยวเปิดไฟก่อน น่ะ สำรวจก้ม ก้มหมาน แต่ละอัน ตะปอแต่แปะนี่ หลายอัน หลายอันหลายว่างหลายได้ ไปบ้านผู้น้อยบัดลืมซ้ำเว้ยเนาะซั่นดอก ก็ถือว่าหลายอยู่เด้นี่อันนี้ก็สิหลายเติบอยู่นี่ ทางผิดกระมังพี่อีก ทางนี้อีก อ๋อถือว่าสิได้หลายเติบอยู่ดอกนี่เบิ่งส่ง สิขัวใหญ่อยู่แล้วนี่จังกระมังนี่ ไว้ต่ำๆเตี้ยๆนี่มันนั่นตกใส่ดีไหม ว่าเจียวกระมังเอาผ่ายางมากลืมนู้นว่า เดี๋ยวไปรุ่นเราจะข้าวกัน เดี๋ยวสิสวย ถอนใส่เป็นกระมังเดียวเดี๋ยวบัดนี้ ส่วนมากสิมีแต่กินซ้อน เต็มอยู่ ถือว่าได้หลายเติบอยู่นี่ ตักคนดีๆเดี๋ยวก็จะไปฮอนเด้ฮอนออกดีๆหมดละจังเอาไปขัว ผลงานที่ใดพี่น้อง ไฟรุ่นขัวเรียบร้อยแล้วครับนี่โอ้ยมึงดู เป็นแต่ยุบเป็นแต่หยุมบ่เนาะผู้เพิ่นมักก็เดี๋ยวโอ้ยข่อยอยู่ ซี่มีคำเด้เพิ่นว่าเนาะเห็นไหม ก็ถือว่าได้หลายเติบอยู่ครับ ประมาณโลกกลัวๆ ประมาณโลกกลัวได้อยู่ดอก ถือว่าสมควรสมควรอยู่เอาเดี๋ยวจัง ถามหมู่มีตู้มาก่อนว่าสิเล่าจิ มีหยังกินน้ำแหน่มื้อเช้านี่ ไอห่วยๆอยู่ สวัสดีครับสวัสดีเป็นทางการพี่น้อง กองมาลื่นเทินเทืองนี่บ่อื่นไกลเด้นี่กำลังสิคาดว่า แท่งน้ำพอรุ่นมันหัว อันสูบใส่กันย่อยป๊อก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 มันก็บกเนาะ ก็ว่ามันหัวอยู่ข้างนอกก็เฮ็ดบ่หายก็เลยสิไป แก้ข้างในไปปิดหูข้างในมัน ก็เลยว่าสิหาวิธีการอยู่นี่แหละว่ามันสิ
สวัสดีเด้อพี่น้อง
ได้บ่ กำลังเฮ็ดอยู่
เอาเอาไปรุ่นเรียกกันเนาะพี่น้อง เรียกทอเรียกหยังไปต่อ
นี่แหละขึ้นไปอุดมัน
สร้างจำเป็น
หึ
เฮ็ดบ่เป็นก็ต้องเป็น
เอ๊ะ
บางหันแม่ตู่เรียนไปรับโทรศัพท์ว่าพี่น้องแฟนคลับโทรมาแม่น้องไผ่
แม่นไผอั่นเพิ่นได้ปลาไหล
ก็เลยโทรมา ส่งข่าวว่าได้ปลาหลายเนาะเป็นตะมันเนาะจะว่าบ่
แม่น แม่นแต่ว่าเพิ่นก็
ลุงค้ำเอามาให้มันบ่
ได้ปลาโจกสิบสี่กิโลพุ่นน่ะ
ปลา
ใหญ่คักใหญ่แน่สิบ่ทอพี่สิบ่
เอ้ย
ยาวเป็นว่าบ่แต่ว่าบ่ได้ถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งดอกพุ่นนะ
ฝนตกเด้
ฝนตก
อืมโทนโทรแม่น้องไผ่โทรมาบอกเนาะ
โอ้คักอยู่โศกหมานอยู่แต่ว่าเพิ่นกินนั่นปลาชะโดจุ่มปลาชะโดก็มีแต่แซ่บอยู่ดอกว่าเว้าแล้วไปพี่น้องไปเฮ็ดจะข้าวกันมันสิสวย
ไปไปเฮ็ดแทงน้ำเดี๋ยวก็สิเฮ็ดแนวกินไว้ท่าเด้อไปรุ่น
ดังไฟพุ่น
เอาไฟเฮ็ดแนวกินต้ม แนวแซ่บ
อืม ไป
เอาไป ปาดกองเจ้าคือสิซื้อมาคักมาแหน่แต่เพิ่น
นะกินมือกัน สะสมก็สะสมอันนี้บ่มีอันจังซี่ก็สี่หุ่นหกหุ่น
โอ้อัน ที่ข้อยก็ว่ามัน
อันนี้ ต่อตรงบ่แม่นยามสิใช้เรียนไปหาซื้อโอ้ย
เจ้า จั ด แล้วก็ซื้อมาคักมาแหน่อีหลีตัวพี่น้อง
อีปีตีปีนี่ก็
ซื้อมาไว้ถ้าใส่ถ้าสวยเลยซื้อมากักตุนนี่ยังคักกระดอกกระเดีย
นิ้วเครื่อง อันนี้นิ้วเครื่องอันนี้นิ้วสอง
แม่ ไอ้มันมีทุกรุ่นจังซี่แต่ อืม
แม่น
เอา
มื้อนี้ก็หกหุ่นโอ้นิ้วหนึ่ง
เอาเอาไปกัน
นิ้วหนึ่งไป
เดี๋ยวไปไปดังไฟเฮ็ดแนวอยู่แนวกินถ่าเด้อ
อืม
ไปแม่งมื้อเช้ากับหมานอยู่แม่นบ่
พอได้อยู่จักโลนี่ละ
เออเอากินแนวแซ่บกันเฮา เดี๋ยวพี่น้องเวียกวัยรุ่นเฮ็ดอยู่เดี๋ยวนี้
เนี่ยมันหัวมันหัวดิ้ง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 ออกอยู่เฮ็ดข้างนอกเขาบ่อยู่เลยต้องเฮ็ดข้างในบัดนี้ลองเบิ่งมันสิอยู่บ่
เอ่อข้างในมันมันเป็นปองบ่วัยรุ่น
บ่หาบ่เห็นเด้
อ๋อ
เออเออ
หาบ่เห็นว่าง่ายแต่ว่ามันอยู่จุดนั้นติแม่นบ่
เมียน ยันอยู่นี่ระวังปิดเออออกเขานี่ละ
โอ้
เดี๋ยวมีจักบาทลงมา
เอา
ยากัน
ให้วัยรุ่นเฮ็ดกันเด้อพี่น้องเอ้ย แล้วยาข้างนอกแล้วมันก็บ่อยู่
เมียน
ต้องลองข้างใน เบิ่งว่ามันสิอยู่บ่เราอัน เอาน้ำออกหมดแล้วเราเสร็จให้มันแห้งๆปานนั้นแล้วว่าเดี๋ยวให้เราเฮ็ดก่อนเด้อแม่ตู่ไปหาตะข่าตะไคร้มา เฮ็ดเครื่องปรุงเครื่องแต่งอาหารถ่าเล่ากัน อาหารแม่ในตู้ก็คั่วเรียบร้อยแล้วแนววัยรุ่น
กาวเทียนนี่พี่น้องนี่กาวเทียนหมูติดปีกไก่ตีแล้วเวลาเขาไปตีไก่ซ้อมไก่ก็แม่นอันนี้ล่ะนี่
ก็ก็ โอ้
แม่น
เอา
ลองเบิ่ง
มาเก็บหัวจิงไข่หัวตะไคร้ล่ะ กายโดมเลยอดแย่งให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้แม่นแม่ตู่ปลูกบวบ ว่าท่านเกิดอยู่แห้งลืมมื้อเช้าลืมมาหด ลืมข้าว มาหาเก็บอ่อน พุ่นละตะไคร้กออยู่กลางทงพุ่นละ เขาตัดออกแล้วก็ น้ำบ่มีดอกปีนี้พี่น้องน้ำบ่หลายแต่ว่าก็เต็มสาอยู่มันไหลลงสาเต็มสาแล้วแต่ว่าอยู่งานหน้าบ่มี อยู่กลางทงกันน้อยๆ ปีรุ่นเอาอ่อน ปุ๋ยมาฉีดจ้ะ เอาเคียงพ่นนั่นเขา ของคุณนิโคลน่ะมาฉีดมาพ่นเราบ่ให้แม่ตู่ว่านยันแม่ตู่ว่านหลายเอาเคียงมาพ่นมาฉีดเอาจ้ะนี่ เสมอของเราอยู่ตัว นี่เขียวเสมออยู่คันแม่ตู่เอามือมาวันนี่บ่บ่ทั่วทุก ต้นอันนี้เราฉีดเอา โอ้เสมออยู่พี่น้องตัดออกหมดเราได้ในห้องนี่ เดี๋ยวแม่ตู่พาไปเก็บเอาหัวจิงไข่ หอดหัวจิงไข่เฮาแล้ว อัน อยู่อันเลาะเถียงหน้ามันไหว มันไหวหมดแล้วแหม อันนี้มันขึ้นโค่น เราต้องปลูกใหม่ อันนี้บางหนึ่งหันก็ว่ามันสิบ่ยั่งเดี๋ยวมันปงขึ้นอีกก็เลยได้ กิน ที่หัวหาหัวก็ครอบไปละ เดี๋ยวแม่ตู่จะไปห้อนใบมันออกนี่ได้พอแล้วล่ะพี่น้อง ลกเอาเลยมันขึ้นโค่นก็เลยลก ไปเฮ็ดแนวอยู่ในกิน ถาไปยังรุ่นอยู่เถียงหน้าปะ
แนวใส่ข้าวสวย อึบแนวแซ่บ เพิ่นว่าเอ้ยซื้อบ่ได้ นี่ก็มีไข่มีกระเทียมใบหูด ทุบๆแล้วก็หั่นดีๆ
หั่นแล้วก็ตำ
ตำมุนๆแม่น คือพ่อแต่พู้นแหล้วหนุ่มปั๊มเมืองอุดรเสียเปียกพู้นแหล้ว
มาเฮ็ดสู่กินนะ
แม่นเป็นเด้เนาะทางปุ่นท่องบ้านหนองหัวคูเนาะคือฮอดอยู่เด้อเสียปั๊ม เปียกหมู่นั่นล่ะติ๊ก
อัน
เอฟ ซี สุหม่องสุบ่อนล่ะคือฮอดอยู่คือกัน
ฝนดีก็ห้างเฮาอยู่ดอกที่ปีนี้
แม่นแม่นบอกฝนมาทางพี่นี่เด้อเสียปั๊มคันบ่นั้นก็เสียปั๊มมันแล่นสุยๆจักมื้อแหน่ <laughs> มาแต่ใดว่าซั่นโว้ยท่วมบ่เด้
เอาฝน เอาฝนมานำ
คือฮอดอยู่คือฮอดอยู่ หาให้แม่ตู้หั่นนี่ข้าวก่อนหั่นตะไคร้ข้าวก่อน
เดี๋ยวหั่นตะไคร้ก่อนหั่นเจียงปรุงเจียงแตงก่อน
แม่น เปลี่ยนมีดลงใหม่
<coughs> เข้าตัวดงนี่ไฟรุ่น
แม่นโอ้ยมาใหม่ๆอยู่เนาะ
อืม
แต่ว่ามีดหมู่นี้มันบ่หมานว่า
บ่มาสิน
มันทันได้ แม่นมันทันได้หมานสิ้นอยู่
<laughs> เอา
จักมื้อสิจัด
ยังจัดมือรุ่น
ผักมุนๆขมๆจุแจ่วมันกิน
นะ มือรุ่นจังจัด
มื้อนี้เอานี่ก่อนเถาะเฮ็ดแนวแซ่บ เสียปั๊มว่าหยวยแต่ว่าเราว่าก็หยวยเป็นคนละแบบเดะ เอ้า
นี่เฮาอึบไหม
แม่นๆ
อึบ
อึบบ่เป็นคนตกกอกไม้เด้พี่น้อง
<laughs> อึบ
แม่น เอาเม็ดตู้เฮ็ดที่ข้าวหั่นตะไคร้ก่อน
เดี๋ยว อันใส่เจียงอัน เทศกัน
หั่นใบหูด หูดกูเจ้ากันว่าใบหูดคือพ่อเฮ็ดแจ่วใส่ปลานิลแล้ว
อัน ตำ
หอมตัว วัยรุ่นสิมักใส่ใบหูด บ่ได้บ่นั่นแหล้ว
อัน
ว่ามันบ่ใครพลาดเด้
อันนี้เราก็ ซอยใบหูดตำใส่พริกแห้งใส่กระเทียม
อืมแม่น
ใส่ตะไคร้ เครื่องเทศ
ถุงปุอยู่นี่บ่เป็นของหวานเด้อพี่น้อง เอาท้องมันถึงบ่อยากให้คนทีเนี่ย อัน บอกง่ายๆตรงๆโลดส้มตีนงัวขุน
ว่าคุณ
โคขุน
มาจากสกลนคร
นี่เพิ่นว่า จากสกลนครพุ่นล่ะไปมื้อนั้นก็ลูก
อืม
ไผซื้อให้โอ้อะไรอะไรแนวนี่ เอามาสู่แม่ตู้กินมึง เนาะ อันไปแม่ตู้ได้ตำ โอ้ หม้อเป็นไงเลยตัวนี้
เฮ็ดชิ้นใหญ่ๆเลยเด้อเพิ่นรุ่นเครื่องเทศใส่หมดเลยเด้อนี่
นั่นล่ะยังเป็นได้กิน
จังนัว มันสิหอม ซีอิ๊วขาวเหยาะลงจักหน่อย หลายเติบพุ่นล่ะ
เนี่ยมันจังหอมอีกแบบหนึ่ง
น้ำปลาสับปะรด หม้อใหญ่ผงนัวใส่หลายเติบอยู่
นี่ อันนี้อายิโนะโมโตะ
งานอายิโนะโมะโต๊ะ
อืม ลงมา ยังอีก อันนี้รถห้าง
นี่รสดี
อืม
อืม
อันนี้ปลาแดกพ่อน้อยซอยเดิม
อืม เหยาะลงไป
อืม ไป
เพิ่มความนัว
เอาไปขัวก่อนเถ่าปะนี่
ไว้ได้ที่ได้การแล้ว มีตัวเคียงปรุงเคียงแต่งลงแล้วบ่ทันคนเลยเอามาคนอยู่กับอันเตาไฟเลย มันสิได้นัวเข้ากันแล้วก็ ข้างไฟไปเรื่อยๆคั่วไปเรื่อยๆจนว่า
ขึ้นสีพุ่นละขึ้นคอพุ่นละ
หม้อ แม่นหม้อเหลืองหุ้ยๆพุ่นล่ะ
ค่อยเติมนะ
จั่งสิได้เอาน้ำล้างครกลงมาหยอด
เฮ็ดอยู่นี่เด้อเมตุเขาไปอาบน้ำก่อน
แม่นไปหาอาบน้ำออก
โอ้อันวัยรุ่นลงถังพี่น้องเอ้ยที่แรกก็ขึ้นได้ง่ายอยู่ดอกเที่ยแรก
ซ้ำลงสางก๊อก
เที่ยสองเฮ็ดลงแล้วแล้วอ่อนเฮ็ดแล้วแล้วยาเรียบร้อยแล้ว ขึ้นก็บ่ได้โอ้ยบืนอยู่สองเที่ยสามเที่ย โอ้บ่ไหวบ่ไหวเด้อซั่นดอก
สำพ่อเพิ่นตกสางก๊อกเพิ่นใจขาดล่ะเนาะ
อืม แม่น
มันมันเอาแหม
อากาศมันบ่ค่อยไหล
มันอากาศบ่มี
นี่เที่ยวลุกเที่ยวลุกเที่ยวนั่งเอา เอาพุ่นละจั่งใดมีตู้
คั่วแล้วก็สิเอาน้ำมาเติม
นั่นกัน อืมเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อน
ไปหาทำธุระ
พักผ่อนจะข้าวก่อน
แม่น ไฟ โพดบัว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 อยู่พี่น้องเอ้ยบัดนี้ ใกล้สิสุกแล้วล่ะคือ แม่ตู้สิพามาเบิ่ง โพดบวงบวงแล้วบัดนี้ เดี๋ยวอีกจักหน่อยพุ่นล่ะจ้ะน้ำบกพุ่นล่ะหอมห่วยๆแล้ว แม่ตู้ปิดไว้ก่อน
ไอ้
เป็นแต่แซ่บอยู่ตัว
ส้มโคขุนมานะเพิ่นว่า
ใส่กระเทียม
ฮะ ห้ามสิสุกแล้ว
กำลังแต่งผ้าเขา
อืมในตัวหาแนวหนัง
ครับ แซ่บ ของโดนเพิ่นเด้
บ่โดนดอกไปได้โอ้ไอฮ้อน
นี่ ของแถลงไป
สามชั่วโมงที่แล้วเพิ่นว่า
อืม
อืมโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวคนกันจังหน่อยกัน
โอ้ยคือ เพิ่นว่าคือเรื่องแซ่บพี่น้องเอ้ยนี่ ปาดหอมมือห่วย
สุดยอดเลยเอา
จิ้มไปเมตุที่มือหน้าเฒ่า
ชิมแล้วเด้
เตี้ย
ข่อยก็มาชิมก่อนเจ้าดอกแม่
ข้าพยรุ่นข้านอนอยู่
เอาอีกก็ได้
อืม เอาบ่เอากระเดียวเขากันว่าแซ่บเราก็เอาเถอะละ
เนี่ยเอาขันเอา ก็สิอยากให้ชิมเลยเนาะ
ไป <laughs> พอเห็นใครก็เคยซิมอยู่เดียวว่าเตี้ย เมตุมันเล่ามาใครตัวยำเปาะดีมันว่า มาเฒ่าปง ปงปงปง โอ้ไอห่วยห่วยพี่น้องเอ้ย โอ้หอมผักอีตูไทย
สามตอนนี่ข่อยว่ามัน
อีหมดสามบาทหมดเลย
หมดเขากว้างหนึ่งพุ่นน่ะ
เตี้ย
นะเดี๋ยวตักลงไปเล่น
อืม เรียบร้อยแล้วครับนี่แนวใส่สวยเฮาหมื้นี้ อึบแนวแซ่บครับ พร้อมกับอัน สม บะท่าของโคขุนครับนี่ เกี๊ยวพร้อมผัก มาเด้อพี่น้องมันกินน้ำกันแซ่บๆผู้มักกัน ทางขวากับนำขวาผู้มักทางซ้ายกับนำทางซ้ายเด้อมื้อนี้ แต่ว่านี่แล้วที่เด็ดเฮานี่นี่ โอ้อยากจะบอกอยู่เรื่องงานนี่ เดี๋ยวมีตู้ซีมพี่น้องซีซีมมาใด
นี่ล่ะ
เขาเรียกมันจะเท่า
นี่ล่ะ
ซีมแนวว่าท่านเคยลองนี่เด้อว่าเตี้ย
อืม
เป็นไง
แซ่บ
มา มากินข้าวสวยน้ำกันมื้อนี้
เด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย มากินข้าวน้ำกันได้อมื้อ
อืม ในการเมตัว
ต้ม ไว้โดนจนว่าเปื่อย
แล้วยังเปื่อยมันแซ่บ
เจ้าคือกินเป็นแต่แซ่บแต่ค่อยเอาจังน้อยกันนะใคร
แซ่บไหมตัว
อันแม่น น้องมะลิอยู่ไกลก็สิมันได้ให้น้องมะลิกินแล้วเนาะ
แม่น จำเจียวกัน
ใส่ผักอีตูไทยของแท้ไปมันได้
ของข้อบอกว่า
แม่นรสจัดจ้านตัว เอา คนละครึ่ง
ห้วย คนละเครื่อง
แม่น คนละครึ่งเฮา
โอ้ของโครงการตัวนี้พี่น้อง <laughs> ไม่ตัวของโครงการคนละเครื่อง
บ่ ก็สิกินผู้เดียวมันก็จั่งใดอยู่นี่แหมมันหน่วยเดียว
อืม สูตรนี้พัน
เปื่อยพอดีเนาะจะว่าบ่
แม่นแม่นน้ำกรุบกรุบพอดีเนาะ
เด้อจ้ะ พี่น้องแฟนคลับสมองสุบอนอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไทยอยู่นอกเลย
ที่มัน <coughs> เดี๋ยวโคขุน โอ้เปื่อยดีก็อ่อนนั่นดีต้น
มันนิ่มดีเนาะ
อืม
มันเป็นอาหารประจำถิ่นประจำประจำจังหวัดเพิ่นบ่เนาะ
แม่น เป็นเมนูของเมืองสกลตัว
อืม
พ้นยังค่ำนะ
ตอนตอนใหญ่มันเด็กเนาะ
อืม
ตอนใหญ่มาก มันต้องบีเพราะว่ามันตอนใหญ่จังซี่นะ
แม่น
จำนำเนาะ
ปาด อืม แต่ละตอนนี้บ่ต้องถาม
สองตอนอิ่ม
อืม
พี่น้องลองเบิ่งเด้อจ้ะสูตรนี้ ต้มโดนๆเปื่อยๆ
แซ่บอยู่
จิ้มแจ่วกัน
กันสองสามปีโอเคอยู่เด้ต้องใส่เวลาประมาณอยู่ สองชั่วโมงครึ่ง ประมาณนี้ถือว่าผ่าน คำ
สูตรนี้แซ่บ
เชื่ออยู่ ขอบคุณพี่น้องครับขอบคุณพี่น้องที่ค่อยเป็น <coughs> เป็นกำลังแรงใจอิสานบ้านดงน้อยครับ ขอพี่น้องบ้านเฮาอยู่ดีมีแรงเด้อสุขภาพแข็งแรงสุขผู้สุขคนครับ แรกนี้มื้อนี้หรือว่าใบนี้มื้อนี้พอยังรุ่นก็ไม่ตัวครับสวัสดีครับ
จ้า